ดิ้นซ้ายดิ้นขวา นอนบ่สนิท เออ เออ นั่น ว่าละตัว ลูกจ่อย แม่ตายเอ้ย ให้ลูกนอนเนี่ยเป็นหยัง
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้งนะคะ เราช่องพังปีใหม่นะคะ พังปีใหม่ Channel มึง หลังจากที่กินกล้วยเมื่อเช้านะคะ กินอิ่มแล้วว่าสัน หนังท้องตึงหนังตากะย่อน นอนพักเอาแรงก่อนปีปีว่า เน่เน่ เน่ เห็นกล่องบ่ได้เลยเนาะ ขนาดซูมอยู่ไกลๆได้นี่ นั่งก็ตุโบะอยู่ อ่ะนอนลง นอนลง นอนลง เร็วๆ นอนลงอีก นอนลง หลับเลย หลับเลยลูก พักผ่อน พักผ่อนเอาแรง อิ่มแล้วก็นอนตะเนาะ แม่เพิ่นก็ยืนเฝ้าลูกเด้อค่ะเนี่ย นอนบ่ได้ ไล่หลายค่ะ หินหลาย แมลงตัวน้อยๆน่ะเยอะ พุ่น ไล่แมลงเด้น่ะ บ่แม่นหยังเด้นั่น อิโอ้ นอนต่อแล้ว แม่ แม่ แม่เฝ้าหนูนะ หนูจะนอนก่อน เดี๋ยวหนูนอนพักเอาแรงแป๊บ อู้ คือเอาง่าหน่อยว่างใส่กันกับตอหมอพอดีแท้พุ่น อาปากกายตอหมอพอดีเลย ก็จะสั่นๆหน่อยนะคะ เพราะว่าแม่สมซูมเนาะ บ่ได้ใส่ไม้กันสั่นนำ ถ้าซูมแล้วภาพมันก็สิสั่นๆแตกๆแน่นะคะ แม่เพิ่นก็เป็นห่วงลูก ยืนรอเฝ้าลูกนอน ความผูกพันความรักของแม่นะคะ อุ่นใจแล้วเพิ่นว่า แม่ยืนเฝ้า สาวปีว่า หาดูยากนะที่สาวปีจะนอนนะนี่ นานๆจะเจอทีนะ อิ่มคักอีหลีค่ะ จังค่อยนอนเนี่ย นอนอาปากจ้องป้องอยู่ เป็นผู้สาวจังใดนอนอาปากน้ำลายกะเหยแต่โอ้ยโยโอ้ยโย <laughs> ถ่วงบ่ได้เลย ลุกทันที เฮ้ นอนรอ นอนรอ หมานหมาน มื้อแลง นอนรอแม่แม่ แล้วมื้อแลงถามข่าวแม่แม่ แม่แม่ผู้ใดท่านใดหมานแน่มื้อแลงนะคะ นอนรอฟังข่าวดีจากแม่แม่จ้ะ หลับตามุยมุย สินอนท่ากบคือเขาติ นอนเป็นบ่ท่ากบ ท่าคานก็ได้ จักว่าคานได้คานมาแต่ไสบ่ได้ฝึกบ่ได้หยัง ยามอยากเฮ็ดก็เฮ็ดเองค่ะ ยามบ่อยากเฮ็ดบอกจั่งใดก็บ่เฮ็ด นั่นเล่นโซ่ได้บัดนี้ ไปโฉ ถิ่มโตลงแต่ละเทื่อนี่เนาะ ดินแห่งตะเกียน นอนสลาหลับตาแม่สิกล่อม แม่ตายบอก นอนตื่นแล้วแม่สิเอาข้าวมาป้อน <laughs> ปวน นอนก็หาแนวเล่น นี่ล่ะเนาะเขาว่าเด็กน้อย กว่าสินอนได้ กว่าสิหลับได้นะคะ บ่แม่นอันแม่เอาลูกนอนได้บัดนี้ ลูกเอาแม่นอน กว่าแม่สิกล่อมลูกนอนหลับเนาะ กวยแล้วกวยอีกติ มือตกอูหลายเตียอยู่ ลูกก็ยังบ่ทันนอน แต่ว่าแม่นี่หลับกลนทวนทวน <laughs> ตื่นขึ้นมาอีกเตียลูกหายจากอูติ <laughs> ปีปีนี่ก็เช่นกันนะคะนี่ <laughs> นอนเล่นนอนหัวอยู่ ปกติแม่ต่ายถ้าเห็นลูกนอนแบบนี้นะคะ จะปลุกลูกเด้ จะเอามืองวงอะตีดิน ดังตับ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 นะ บ่ซั้นกะร้องแอ๊ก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 ปลุกลูกนะ ให้ลูกลุก กลัวว่าลูกเป็นอะไรนะคะ แต่ตอนนี้คงจะรู้แล้วล่ะค่ะว่าลูกง่วงนะคะ นอน เพราะว่าแมลงมันเยอะนะคะเมื่อคืน ตอนกลางคืน โย่ ดิ้นซ้ายดิ้นขวา นอนบ่สนิท เออ เออ นั่น ว่าละตัว ลุกจ่อย แม่ตายเอ้ย ให้ลูกนอนเนี่ยเป็นหยัง <laughs> ตื่นเลย โอ้ แม่เพิ่นได้ยินเสียงรถ ได้ยินเสียงรถนะคะ รถแมคโครทำงาน หรือว่ารถไถนี่แหละค่ะ เสียงรถแล่น เพิ่นก็เลยตีมือเรียกให้ลูกลุกขึ้นพุ้น ตีมือตบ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  ว่าละ ส่งสัญญาณบอกลูกนะคะ ส่งสัญญาณบอกลูก ว่าให้ลุกลุกลุกว่าซั่น ถ้ามีเรื่องอะไรมีอะไรแม่ต่ายเขาก็จะตีแบบนี้แหละค่ะ ดีใจกะตีนะ เห็นผู้บ่าวมากะตีมือ ถ้ามีเชือกไหนเดินผ่านหน้าบ้านนี่ ข้างทางนี่ แม่ต่ายนี่ หันหน้าใส่ตีมือตับตับ ฮ้องแอ๊ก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  ทักทายเขา ทั้งๆ ที่ไม่เคยไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ ยังติดเขานะ เห็นเขาเดินผ่านหน้าบ้านทุกวันนี้ก็ทักทายเลยอะ จั่งเช่นผู้บ่าวทอง เวลาผู้บ่าวทองออกมานะ หรือว่าน้องดาวเรืองเดินมานะคะ พี่ดาวเรืองเดินมา หรือว่าพี่แซมสันขวัญเมืองนี่ ผู้บ่าวข้างบ้าน หรือว่าผู้บ่าวใดๆ เดินผ่านนี่ ทักทายเลยค่ะ มิตรภาพค่ะ มิตรภาพที่ดีนะคะ สำหรับครอบครัวนี้นะคะ ทักทายเขาก่อนเบิด จักเขาได้ยินบ่ได้ยินดอกค่ะ พ่อใหญ่สีมคือกันล่ะค่ะ เอิ้นเขาจักว่าเขาได้ยินโตหือบ่ <laughs> เอิ้นอย่างเดียว <laughs> คนของประชาชนเพิ่นว่า <laughs> เฮ้ย เฮ้ย อยากนอนอยู่เด้นั่น ง่วงอยู่เด้นั่น แม่ปลุกหนูทำไมอ่ะ หนูกำลังนอนเลย นอนมาลุก บรรยากาศก็ดีดี ลมก็ว่อยๆ เห็นบ่นี่ ลักกี้นอนอยู่นี่ ลักกี้ก็มาเฝ้าเด้นี่ โอ้ย ลมพัดว่อยๆ เลย ลมเย็นดี ลมเย็นดี แล้วนอนนอนนอน ลูกนอน บ่มีแมลงดอกบัดนี้ นอนเลย เร็วๆ แม่ปลุกเลยบ่อยากนอนเลยมื้อนี้ ตื่นแล้วก็นอนยากตั๊ว กว่าจะนอนนะนี่ ตาเบลอๆ แล้ว สิหลับแหล่บ่หลับแหล่แล้ว แม่ได้ยินเสียงรถเนาะ ย้านเป็นอันตรายต่อลูก เพิ่นก็ฟ้าวปลุกลูกเพิ่น งั้นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ ก็อย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะ เข้ามาคอมเมนต์ มากดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ ให้กับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่ Channel ด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้มีกำลังใจสู้ต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่จ้า